We in the champion. One more time, I'm in the champion.
คำว่าม้ามืดคือนิยามของผู้ที่อยู่เหนือความคาดหมาย และคำคำนี้สามารถใช้ได้กับลำพูน วอริเออร์ สโมสรที่มีลุ้นคว้าถ้วยแชมป์ในระดับเมเจอร์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร Curve Story ตอนนี้ผมต้องพุฒิพงศ์จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของราชันโคขาว ทีมเล็กๆ แต่อบอุ่น อัดแน่นไปด้วยแรงศรัทธา passion และความเชื่อมั่นของทุกคนในสโมสรจนถึงแฟนบอล ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาได้เข้าชิงถ้วยลีกคัพในฐานะ Dark Horse อย่างที่หลายคนรู้กันนะครับว่าลำพูน วอริเออร์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เป็นทีมที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากมายอะไร พวกเขาคือหนึ่งในทีมที่ต้องทำฟุตบอลภายใต้งบประมาณที่จำกัด โดยมีเป้าหมายรอดตกชั้น และสิ่งที่ทีมเล็กพอจะหวังได้ก็คือแชมป์ฟุตบอลถ้วยสักรายการ แต่สำหรับราชันโคขาวแล้ว เรื่องของฟุตบอลถ้วยอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จได้มากกว่าทีมอื่นๆ นั่นก็เพราะว่าพวกเขามีแม่ทัพอย่างอเล็กซานเดร กามา กุนซือมากประสบการณ์ชาวบราซิล ที่เคยเป็นแชมป์มาแล้วทุกถ้วยในประเทศไทย กับแทบทุกสโมสรที่เขาเคยทำงานด้วย จนได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยเมืองไทย
อย่างที่ผมเคยบอกว่าด้วยกาม่าเป็นโค้ชที่อ่าเป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องบอลถ้วยนะ แล้วด้วยวิธีการเล่นของเขาว่าผมก็ผ่านเขามาอยู่แล้ว ผมก็รู้ว่าการเน้นผลเป็นสิ่งที่กาม่าค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วก็ก็เก่ง ซึ่งเพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจตลอดเวลาอยู่แล้วว่าในการที่เล่นบอลถ้วยอ่ะเราจะมีลุ้นตลอด เพราะว่าเกมแมตช์เดียวอ่ะเขาจะเคี่ยว บางครั้งในลีกมันจะเป็นระยะยาว แล้วถ้าคุณภาพนักฟุตบอลหรือว่าไม่ใช่ระดับ top ๆเหมือน บี ยู หรือ B อ่าบุรีรัมย์ที่สามารถแบบแบบสองคนไปทำประตูได้เลยแล้วแบบเคี่ยวๆอ่ะบางทีอ่าพอเราเสียแล้วอาจจะแบบไล่ตามเขาไม่ทันอะไรประมาณนี้แต่ว่าบอลถ้วยอ่ะผมเชื่อว่ากาม่าเป็นคนที่เคี่ยวจริง แล้วผมอยู่กับเขามาผมก็มั่นใจว่าจริง ๆ เกมนี้ก็คนคนทุกคนก็น่าจะคิดว่าราชบุรีก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเต็งอยู่แล้ว แต่ผมก็เชื่อว่าวันนี้ผมก็เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจเพราะเพราะเรามีกาม่านี่แหละ
แม้ว่านี่จะเป็นเหตุผลให้ลำพูนดูมีแต้มต่อกับฟุตบอลถ้วย แต่ทว่าเส้นทางฟุตบอลลีกในฤดูกาลนี้กลับมีอุปสรรคมากมาย ทั้งเรื่องในสนามและนอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บ ปัญหาไฟส่องสนามใหม่ที่ต้องแก้แล้วแก้อีก ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จนทีมต้องตกอยู่ในสถานการณ์กดดันอยู่พักใหญ่ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ทุกฝ่ายในสโมสร ตั้งแต่ทีมงานมีเดีย สตาฟโค้ช นักฟุตบอล และผู้บริหารพวกเขาฝ่าฟันทำงานหนักจนทีมจบอันดับ แปด ของตารางไทยลีก เป็นสถิติดีที่สุดนับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดเมืองไทย เกมลีกคัพรอบรองชนะเลิศ ลำพูนโคจรมาพบกับราชบุรี เอฟ ซี หนึ่งในทีมฟอร์มแรงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่สนามกลางชลบุรีสเตเดียม ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาก่อนเกม ทำให้ทั้งสองทีมเล่นกันได้ไม่ค่อยถนัด และแม้ว่าลำพูนจะได้ลูกโทษในช่วงท้ายเกม แต่พวกเขาไม่สามารถส่งลูกบอลผ่านกำพลปฐมอัคกุล นายทวารทีมชาติไทยของราชบุรีได้ จบเกม เก้าสิบ นาทีเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ ต้องต่อเวลาพิเศษเพื่อหาผู้ชนะ และนาทีที่ เก้าสิบสี่ จูเนียร์บาติสตากองหน้าตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาครึ่งหลังก็ซัดประตูให้ลำพูนขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามไม่ถึง สอง นาทีให้หลัง ทีมจากเมืองเหนือต้องเหลือผู้เล่น สิบ คน เพราะมองมองลวินโดนใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดง ลำพูนต้องเล่น สิบ คนราวๆ สามสิบ นาที จากสิ่งที่ผมเห็นในสนามก็คือราชบุรีมีโอกาสยิงเยอะก็จริง แต่พวกเขาไม่คมพอ และสิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือเกมรับของลำพูนที่ยืนเป็นรถบัสนำโดยกองหลังอย่างวิกเตอร์คาโดโซ ทศพลลาเทศ วิทยามูลวงศ์ กิเกลินาเรส และกรพัฒนารีจันทร์ผู้รักษาประตูที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม สุดท้ายแล้วรถบัสคันนี้ก็พาลำพูนเข้าชิงได้สำเร็จ นี่คือหนึ่งในเกมที่แฟนบอลลำพูนจะไม่มีวันลืม เพราะพวกเขามอบคำว่า perfect game ให้กับนักเตะและสตาฟโค้ชหลังจบเกมด้วย
ถึงเราจะมาไกลโคตรเหนื่อยแต่แม่งโคตรมีความสุขเลยเว้ย ขอบคุณนักเตะทุกคน ขอบคุณกาม่ากาม่า วันนี้ขอบคุณกาม่า respect ขอบคุณนักเตะทุกคนขอบคุณผู้บริหารทุกคนที่ทำให้เราเข้าไปถึงนัดชิงเว้ย วันนี้เราไม่มีอะไรจะพูดเลยแม่ง perfect ทุกอย่างเลยเว้ย
โคตรแบกอะจริงแบกจริง
อะไรนะ
แบกจริง
นี่แบกจริง
นี่ขึ้นมานี่ขึ้นมา
เฮ้ย ยาเลโป เออาเลโป พี่เค วันนี้มีแผนรับมือราชบุรียังไงครับพี่เค
ก็วันนี้เราก็รับรับลึกนิดนิดนึงแล้วก็ไม่ปิดไม่ให้แบบช่องเขาวิ่ง แล้วก็ด้วยสภาพฝนตกด้วยทำให้ราชบุรีต่อบอลยากนิดนึง แล้วก็ พอเราได้บอลเราก็ทิ้งให้กองหน้าตัวใหญ่ขึ้นไปโจมตีหลังลายเขา แล้วก็มันก็ได้หนึ่งประตูที่สำคัญทำให้เราเข้าชิงได้ครับ
ใช่ ไม่แล้วพอจังหวะเหลือสิบคนนะผมเห็นเลยว่าจังหวะเกมรับโอ้โหคือผัดกันขึ้นมงผัดกันขึ้นมงอ่ะโดยว่าพี่เคสกัด สองสาม จังหวะติดต่อกันวิกเตอร์เงี้ยโอ้โหเคลียร์แบบได้ทุกจังหวะเลย
พอเรานำเราก็เปลี่ยนมาเป็นหลังห้าทำกาม่าเล่นหลังห้าแล้วก็แบบว่าให้เราชัวร์ที่สุดคืออย่าให้บอลตก ก็เราก็เคลียร์เราก็ทำงานกันหนักช่วยกันจนชนะครับ
เออพี่เคส่วนตัวพี่เคแล้ววันนี้เป็นเกมที่ถือว่าหนักที่สุดในฤดูกาลไหมเพราะว่าวันนี้มันมันค่อนข้างนี่จริงนะ
ก็ ก็เล่นร้อยยี่สิบก็ธรรมดาเล่นแค่เก้าสิบก็ถือว่าหนัก แต่ว่าเราเข้าชิงแล้วก็ดีใจครับ
Victor, say something about this game.
Oh, very good, you know. Uh, we fight a lot. We, we fight to the end, even without the penalty, you know. But we still believe and thanks God for, for the win, you know. We work a lot, you know. We know very well Ratchaburi players and, and the team, you know. Gama give us every information about, about them.
But you know, <laughs> some people tell Victor, <laughs> oh, Victor is thirty-five years old, but I feel young, man, you know. Today I feel very happy. Of course, I missed the pen, but this happening. But I feel very happy with my game, with the team, you know. So we play very good, strong, you know, challenge. We deserve to be in the final. We deserve, very well, well deserved. You know, he, he knows with me is like a father, you know, but I know <laughs> he pushed me. <laughs> Sometimes he, he wanna kill me as well. <laughs> But, you know,
Why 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 kill why kill
no, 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 you know, he push a lot, you know, sometimes we make some mistakes and he come to me to kill me, chai, chai cup, ching, ching cup. And uh, this, this football, this normal, I understand him because he's, a, he's like I said, he's a winner guy. And uh, let's go to the final, our best, do our best because it will be very hard. And let's try be champion, you know. I think it's a lot of things to be in the final with Lamphun. So let's, let's go, let's go.
Win the champion for him.
Yeah, for sure, you know, not just for him, for Lamphun fans. Today, full, full their side because they come far away from Lamphun, from Chiang Mai. So, so you know, for Gama, for the players, for our boss, for our president, for our fans, we deserve, but will be very hard, will be very difficult.
และคนที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างอเล็กซานเดร กามา ฟุตบอลเน้นผล ฟุตบอลที่เคี่ยวลากดิน ไม่ให้คู่แข่งเอาชนะง่ายๆ ก็เกิดขึ้นจากฝีมือของเขาอีกครั้ง และยิ่งก่อนหน้านี้เฮดโค้ชชาวบราซิเลียนได้ประกาศว่าไม่ได้ไปต่อกับสโมสรตั้งแต่จบฤดูกาลปกติ ซึ่งการพาทีมอย่างลำพูนเข้าชิงบอลถ้วยลีกคัพและคว้าแชมป์มาครองนั้น ก็คงจะเป็นสิ่งที่เขาอยากฝากและก็ทิ้งท้ายก่อนจากบ้านหลังนี้ไปนั่นเอง
โอเคครับอ่ะโอ้ตอนนี้ครับเราอยู่กับผู้ชนะในเกมรอบรองชนะเลิศนะครับลำพูนวอริเออร์ที่สามารถเอาชนะราชบุรีแล้วก็เข้าชิงชนะเลิศอยากให้โค้ชพูดถึงเกมนี้นิดนึงครับมันมันระทึกใจขนาดไหน
เกมวันนี้ครับกาม่าก็ค่อนข้างพอใจก็ตื่นเต้นแต่ว่าก่อนเกมครับวันนี้เขารู้ว่าเขาเจอลาดลีเขาค่อนข้างมั่นใจมากครับ
อืม
ว่าว่าวันนี้ครับลำพูนจะชนะลาดลีได้ครับแล้วพอมาถึงวันจริงครับเขามองไปที่ตามองไปที่หน้านักเตะแต่ละคนครับเขามั่นใจมากครับเพราะแต่ละนักเตะแต่ละคนมีสมาธิ
อืม
แล้วนักเตะก็ไม่ปอดครับทุกคนมั่นใจมากครับซึ่งกาม่าก็ค่อนข้างพอใจแล้ววันนี้ครับตอนที่วิกเตอร์ครับพลาดจุดโทษไปกาม่าเขาก็เขาก็ ค่อนข้างช็อกนะครับแต่ว่าเขาเขาก็แค่บอกว่าโอเคมันแค่ต่อเวลาให้เราเข้ารอบไปอีกนิดนึงแค่นั้นครับความคิดของกาม่านะครับเพราะถ้าสุดท้ายแล้วจุดโทษไม่เข้าหรือวันนี้จูเนียร์ไม่ยิงแล้วต้องต่อเวลาถึงจุดโทษครับกาม่าเชื่อว่ายังไงลำพูนก็จะเป็นฝ่ายชนะราชบุรีเหมือนเดิมครับ
อืม อืมแน่นอนครับ กาม่าครับพอพาทีมเข้าชิงแบบนี้เนี่ยมันก็พูดได้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยเขาได้รับสมญานามนี้ครับพี่ออโต้ครับเนาะเออเจ้าพ่อบอลถ้วยเพราะว่า
ครับ
อยู่ทีมไหนพาทีมนั้นเข้าชิงหมดเลย
Now you A K A everyone know you as the king of the cup.
Yeah.
So you, which ever, which cup ever you go, you take the team to the final all time.
Yeah.
How is your feeling?
No, I'm I I'm very happy because <laughs> a long time I know come one f- cup. You understand? I always, like you say, uh, win many cups and I go to the final. Last season we stop in the quarterfinal, but this season we go to the final and we really have a big chance.
Yeah.
We respect all um, who coming, but we ready to to this. And I hope my like a star shine for me again in this game to help the, the players. They this is good for confidence for them because they know have one coach can win many trophy and can help them to win again. And I want to do with Lamphun and with this group, the players. And let's see, we very happy and we go show in the in the last game.
ครับเขาก็ happy ครับกับสมญานามนี้ครับแต่ว่าวันนี้ครับปีแล้วครับเขาตกแค่รอบแปดครับแต่พอปีนี้ครับเขาสามารถพาทีมเข้ามาถึงรอบชิงได้แน่นอนครับเขามีความสุขและตื่นเต้นมากครับแต่ว่าด้วยลูกทีมและด้วยฝีมือของเขาเขามั่นใจว่าไม่ว่าทีมที่จะเจอในรอบชิง ไม่ว่าจะเป็นใครครับเขาพร้อมมากครับที่ที่เจอครับแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าดวงดาวแห่งชัยชนะครับจะส่องสว่างอยู่ที่ข้างเขาอีกครั้งครับ
สิ่งที่เป็นจุดเด่นของกาม่าเลยเวลาที่มาทำงานตั้งแต่ทำงานในเมืองไทยแล้ว เวลาเขานำนักเตะต่างชาติมาส่วนใหญ่จะเป็นบราซิล เขามีเคล็ดลับหรือว่ามีวิธีการยังไงที่ทำให้นักเตะบราซิลที่เขาดึงเข้ามาเนี่ยเล่นได้กลมกล่อมแล้วก็สามารถช่วยทีมแบบยกระดับทีมได้จริงๆครับพี่ออโต้
Since you come to uh, Thailand,
Yeah.
which team ever you go to be head coach, you're gonna bring uh, foreigners, especially Brazilian. But the first is uh, the the good thing is how did you make them have a good performance? Whichever club ever many players you bring and they have a good performance and they increase the level of the team.
Yeah.
How did you do it?
Yeah, good question. Uh, I ex I wait this question long time for. Thank you.
<laughs> โอเคโอเค
Sure. You know uh, what I think like this. Uh, Thai players in Lamphun or Buriram, where, where I work, Muangthong, Chiang Rai, we select good players, but the Thai players, they need some players to help they go another level. And I try choice the, the foreigners, they can increase the level the players, the Thai players, and also you can ask all the players. I'm one coach like uh, I never do the chance for the players uh, stop or think he have a comfortable position. I push every day. I, I all the time I want more because I know the player can give.
Yeah, yeah, yeah.
And some players no understand in the in the first moment, but when we start to work long, long time, they understand they can go another level, they can play better, and they can help the team. And I talk to them, for you make it, we professional, we receive money to play.
Yeah.
Some, some people receive too much money to work in football. But the most important is when we are champion,
Yeah.
we make our name in the history, in the club.
I can. I went back to Lamphun long after I retire, and the people know this coach win the first trophy in the cup, or this coach do very well. I think this is most important. I talk to them. The money is okay for our life, for our family, but we need to have this target, and I push the players a lot because this, I think, the Thai players and the special foreigner, because foreigner I push more because they make, they must make the difference.
Yeah.
If they no make, I really complain and push and train more.
Yep.
And let's see, work. I try, I try this, and I think this is my, my way.
I see.
ครับผมก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีครับกาม่าก็ชอบคำถามนี้มากครับเพราะว่า
รอมานานใช่ไหมเขาบอกรอมานานแล้ว
ใช่รอรอรอมานานมากแต่อยู่เมืองไทยไม่มีค่อยมีใครถามเขาเลยครับเขามองว่าที่ทีมไทยลีกครับนักเตะไทยเก่งนะครับบุรีรัมย์เมืองทองเชียงรายลำพูนไม่ว่าสโมสรไหนครับมีนักเตะไทยเก่งครับแต่ในมุมมองของกาม่าครับนักเตะต่างชาติที่จะเข้ามาเล่นไทยลีกครับพวกนี้ครับไม่ต้องเก่งมากแต่มาเพื่อยกระดับนักเตะไทย
อืม อืม
กาม่าปรัชญาของเขาเขาจะมองว่านักเตะไทยเล่นดีนะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามวันนั้นนักเตะต่างชาติเล่นดีครับเกรดนักเตะไทยคุณจะยกระดับขึ้นมาในวันนั้นด้วยเหมือนกันครับเหมือนถ้านักเตะต่างชาติเล่นดีเขาจะดึงระดับของนักเตะไทยให้เล่นดีตามไปด้วย
อืม ครับ
ซึ่งนี่คือในผลงานในวันแข่งขันครับแต่วันซ้อมครับกาม่าเขานิสัยของเขาเขาจะเป็นคนกระตุ้นตลอดครับ
ครับพี่
ยิ่งคุณเป็นต่างชาติครับเขาจะบอกคุณว่าคุณต้องทำให้สร้างความแตกต่างคุณต้องเล่นให้เหนือกว่าคนไทยนี่เขาถึงพาคุณมาเพราะคุณเป็นต่างชาติครับสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือสร้างความแตกต่างนี่ครับกาม่าถึงกระตุ้นนักเตะไทยนักเตะต่างชาตินักเตะไทยกาม่าก็ด่าก็กระตุ้นตลอดครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่ต่างชาติครับถ้าวันไหนที่คุณฟอร์มตกหรือฟอร์มไม่ดีครับกาม่ากระตุ้นมากกว่าเดิมแล้ววันไหนที่คุณเล่นดีแล้วนะครับกาม่าก็จะกระตุ้นคุณเหมือนเดิมเขาจะไม่ให้คุณพักแล้วให้คุณสบายใจว่ายังไงผมก็ได้เล่นไม่ใช่ครับกาม่ากระตุ้นตลอดครับ
อืม อืม การทำลำพูน วอริเออร์เป็นทีมที่โอเค ถ้าพูดถึงนะ เป็นทีมที่น่าจะเล็กที่สุดสำหรับกาม่าที่เคยมาทำงานแล้ว อยากให้พูดถึงเลยว่ารีวิวลำพูน วอริเออร์ตลอดสัญญาที่เขาได้ทำมาพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็วันแรกครับที่เขาได้ offer จากลำพูนครับเขาค่อนข้างเซอร์ไพรส์เขาก็ดูโปรเจกต์ครับแล้ววันนี้เขาได้อ่านโปรเจกต์ว่าลำพูนจะเป็นยังไงครับต้องการให้เขาเข้ามาทำยังไงกับลำพูนเขาก็รู้สึกว่ามันมันคล้ายกับเชียงรายตอนที่เขาไปทำครับมันอ่ามันไปสร้างทีมด้วยกันครับเขาว่าไม่ว่าทีมไหนเขาจะไปครับเขาจะมีเป้าหมายตลอดครับไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่อย่างน้อยเขาอยากได้แชมป์ครับอยากได้ title อย่างมันคือเกียรติประวัติเกียรติประวัติของตัวโค้ชเองครับเขามองว่าถ้าโค้ชบางคนที่ไปทีมใหญ่แต่คุณไปแค่อยู่ทรงแล้วก็จบอันดับเลขตัวเดียวแต่ไม่ไม่มีความกระหายที่ลุ้นแชมป์ผมว่ากาม่ามองว่านั่นคือโค้ชที่ไม่ประสบความสำเร็จครับ
อืม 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 อ่า
อย่างเขาครับไม่ว่าจะเขาจะไปที่ไหนเชียงรายเมืองทองลำพูนเขามีเป้าหมายเสมออย่างเขาไปเมืองทองเขา save เมืองทองให้รอดตกชั้นไปตอนนั้นเมืองทองอยู่อันดับสุดท้ายเขาก็
อืมอืม
save ได้
อืม
ไปเชียงรายเขาเริ่มจากศูนย์เขาก็พาเชียงรายได้แชมป์ทุกอย่าง
อืม
เขาก็มองว่ามันคือความท้าทายของเขาครับเขาก็อยากสร้างอยากสร้างเกียรติประวัติตัวเองเขาไม่เคยพอเขาชอบความท้าทายตลอดครับ
อืม สุดท้ายครับ กาม่าบอกลา โพสต์บอกลาเนาะว่าจะไม่ได้ไปต่อกับลำพูนแล้วคือแยกทางกันเรียบร้อยแล้ว เขาจะใช้สิ่งนี้เป็นแรงผลักดันในเกมนัดสุดท้ายหรือเปล่าครับพี่
Uh, this year you go out of Lamphun, you're gonna use it to be a motivation, a motivation for the player, for play for you or no?
Yes, of course. We, we, we need to use all our, How can I say? What we can use for motivation, but I think it, no need motivation. Just we go to the final, I think all the fans, all the players, the family, everybody together as big motivation now. Uh, I think it, not only me go out, I think some players, you know, stay in Lamphun. But like I told you before, it's very important you put your name. Not, ah, I play Lamphun, but what do you win? Ah, nothing. We have big chance now to be a champion, to keep our name. This is no have money to pay like this. But I'm happy. I, I, I try do my best every club. Uh, some, sometimes I look the news. I Gama very expensive. No, I'm not expensive, because if you think every club I go, my target, I stamp.
Yeah.
I do what the club wants. If you want to go to first position, I go. If you want save, I save. If you want no go to relegation, I do. Maybe some clubs sign many coaches in the same season, maybe more expensive than me if I go.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
But, you know, uh, I don't know. I, I, I want to think I have uh, more time to stay in Thailand to work, but I have more offer to outside. Uh, in Thailand, uh, I have, but I don't know. Let's see. I, uh, I, I no expect to go out to Lamphun, but this is happen. Why? Because we are family there.
Yeah.
I have good relation with all staff. The players, we I push them a lot, but they understand. But it's okay, this is my life. All the time, I long time I be a coach, and I change many countries. I play I as a player before.
Yeah.
But let's see, let's see. We happy now. This is the most important.
ครับก็นะครับก็อาจจะเอาไปเป็นกำลังใจนักเตะแต่ว่ากาม่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาเป็นกำลังใจครับนักเตะมืออาชีพมากพอครับเดี๋ยววันวันถึงวันชิงจริงครับนักเตะพร้อมแฟนบอลมาครับทุกคนทำเต็มที่แน่นอนครับไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นกำลังใจแต่เขามองว่าแต่กาม่ามองว่าแน่นอนครับชื่อเสียงของเขาเกียรติประวัติของเขาครับเขาจะทำให้ได้แชมป์ให้ได้ครับนั่นคือเกียรติประวัติเขาอย่าอย่าเขาจะบอกนักเตะตลอดครับว่าอย่าแค่เล่นเพื่อลำพูนแต่จงสร้างมูลค่าและเกียรติประวัติให้ตัวเองครับณตอนนี้ครับลำพูนมีโอกาสที่จะไปถึงรอบชิงทุกคนสามารถเป็นแชมป์ได้ลำพูนสามารถเป็นแชมป์ได้นั่นคือเกียรติประวัติมูลค่าของตัวพวกคุณเองสิ่งเหล่านี้เงินไม่สามารถซื้อได้คุณต้องทำเองนี่คือกาม่าบอกนักเตะครับคุณสร้างมูลค่าตัวเองได้ครับก็กาม่าก็ยอมรับครับว่าแมตช์สุดท้ายเขาเขาไม่อยากออกลำพูนครับเขาเสียใจครับที่ที่ต้องออกไปเขาอยากอยู่ลำพูนครับแต่ว่ามันคือวิถีฟุตบอลครับในเมื่อผู้บริหารเขาไม่ติดต่อไม่ได้คุยไม่ได้อ่าไม่ได้เจรจาเขาเขาก็รู้ว่านี่คือวิถีฟุตบอลเขาก็ต้องตามทางวิถีฟุตบอลเขาต่อไปครับเขาก็ยอมรับว่ามี
อืม ครับพี่ อืมอืมอืม
offer ทั้งในและนอกประเทศครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงครับก็เดี๋ยวดูกันอีกทีครับเพราะว่าเขารักสตาฟลำพูนรักนักเตะลำพูนมากทุกอยู่ด้วยกันทุกวันกระตุ้นกันตลอดครับก็เขาก็ไม่อยากจากลำพูนครับ
นิยามสโมสรลำพูนวอริเออร์ในความคิดของเขาเนี่ยครับ
Can you say about some word for Lamphun Warrior? What you think?
Uh, it's a Really, really very nice club. Maybe the, the you know, after Buriram, I'm staying Buriram for years.
Yeah. Yeah.
Lamphun, I'm stay two year half. What mean? I really go there and nobody can say, hey, Gama no help, he's a selfish guy. No, I'm normal guy. I have a good relation with everybody. Uh, I go miss them and I think they go miss me a lot.
Yeah.
But this is the life. I, I want to keep Lamphun in my heart. I want to put my name in the history. And for me, this is only, only what I think now is about this, to be a champion. Maybe this champion, this final match is the most important for me. I have many champion, I go many final, but maybe this the most important. I really, really excited and happy to be in this final. And let's see, I, I, I can say only thank you for Lamphun, Lamphun fans, to, to this two year half together.
ก็ขอบคุณมากนะครับสองปีครึ่งกับนี่ครับกับกาม่าและลำพูนครับก็โดยเฉพาะรอบชิงนัดนี้ครับกาม่าครับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้มาทุกถ้วยครับทุกแชมป์ในประเทศไทยหมดแล้วครับแต่ว่ารอบชิงรีโว่ครับกับลำพูนครับกาม่าตื่นเต้นมากครับและกาม่าอยากจะสร้างประวัติศาสตร์กับลำพูนมากครับ
โอเค โอ้นี่ก็คือบทสัมภาษณ์นะครับ หลังเกมที่เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วกาม่าก็พาทีมเข้าชิงได้สำเร็จนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ออโต้ด้วยที่แบบว่า
ครับขอบคุณครับผม
เออเนี่ยถามเนี่ยโอเค how he important for you?
Oh, very important. Uh, also, maybe we not only work together, we are friends. I have like a, I'm very happy to stay with him.
My father, my father.
In, yes, yes. In the in the in the beginning, maybe he, he like he say, oh, this guy crazy, but he understand me and I understand him, and we do very good together. And I know he belongs to Lamphun. I cannot push him to work with me another place.
Yeah, yeah, yeah. I think so.
But let's see. The life is, is never, never.
Yeah, future.
The most important, we keep the relation. When finish, we keep in touch and talking.
Yeah, yes.
But I want to be champion with him together.
Me too.
Keep the, I, I know the family, him, the father, the mother,
Yeah, yeah.
very nice people. Let's see. This is the life.
ครับก็รักเหมือนพ่อครับ
เออพูดถึงตัวเองอืม
รักเหมือนพ่อครับครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ที่สอนทุกอย่างเขาก็รู้ครับว่าผมครับเป็นสตาฟของลำพูน วอริเออร์ครับไม่ใช่กับเขาเขาก็รู้ว่ามันยากที่จะเอาผมไปด้วยครับแต่ไม่รู้ว่าอนาคตวันหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้นได้ครับก็ผมก็รักเขาเหมือนพ่อคนหนึ่งครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณกาม่ามากครับที่พาถึงรอบชิงครับเราจะเอาแชมป์ด้วยกันครับ
น่ารักมาก
ไม่สำคัญหรอกครับว่าลำพูนจะได้แชมป์รีโว่คัพหรือเปล่า เพราะผมเชื่อนะครับว่าเส้นทางของราชันโคขาวที่เจออุปสรรคตลอดฤดูกาลนี้ และพวกเขาผ่านมันมาได้ขนาดนี้ ก็คือสิ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วในฐานะทีมภูธรทีมหนึ่ง แต่อย่างน้อยที่สุด ถ้าอเล็กซานเดร กามาและลูกทีม รวมถึงแฟนบอล รวมพลังกันเข้าสู้ในรอบชิงชนะเลิศที่สนาม บี จี Stadium ขึ้นชื่อว่าฟุตบอลถ้วย อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละครับ